เอาวันนี้ก็จะมาดูการติดตั้ง selenium ide นะ ก็อย่างแรกก็ต้องดาวน์โหลด Firefox คลิกลิงก์นี้เข้ามาแล้วก็ติดตั้ง Firefox เข้าไป เมื่อติดตั้งเสร็จ แล้วก็จะมาดูการติดตั้ง selenium ide แล้วเข้าลิงก์ ไอ ดี อี Download เมื่อถึงหน้านี้แล้วก็ดูหัวข้อเป็น selenium ide มาถึงตรงนี้ เราก็เลือกของ Firefox ว่าติดตั้งบน Firefox เมื่อถึงของถ้าของผู้ใช้เป็นเวอร์ชันห้า ห้าสิบหก เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะติดตั้งได้ ก็ให้กด Add Firefox ไปเลย แต่ของ แต่ของที่อัดวิดีโออยู่เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ มันเลยไม่ขึ้นเป็น Add to Firefox ขึ้นมา ในเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ สาม สาม สามศูนย์จุดศูนย์ ก็อาจจะต้องเลือกเป็นดาวน์โหลดตัวนี้เป็นเวอร์ชันก่อนหน้า ก็จะมีขึ้นให้ Add Firefox ถ้าเวอร์ชันรองรับ ก็จะมีให้ขึ้นให้ Add ขึ้นมา แต่ถ้าไม่ใช่เวอร์ชัน สามศูนย์ เราก็ต้องดูในหน้าเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ for Firefox ตัวนี้ แล้วก็กด Add เมื่อกด Add Firefox ขึ้นมาก็จะขึ้น Pop up ให้เตือนว่ายินยอมไหมว่าจะติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้เข้าไป มีคำถามให้กดติดตั้งตัวเสริมหลายๆตัวเราก็กดติดตั้งเดี๋ยวนี้ไปเลย เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็จะทำการรีสตาร์ท Firefox หนึ่งรอบ เมื่อเปิด เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะขึ้นปลั๊กอิน Selenium ขึ้นบนขวามืออย่างเช่นตัวนี้ แล้วก็ลองกดเข้าไปดู ก็จะขึ้นตัว selenium ide ขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัว base ยู อาร์ แอล ที่เราจะต้องใส่ฐานข้อมูลที่เราเลือก สมมติอันนี้เป็นฐานข้อมูลของ OpenERP เราก็จะใส่ localhost เข้าไป แล้วทำการเลือกไฟล์ที่เราต้องการรัน ตัวอย่างเช่น เราจะเอาไฟล์ Selenium ตัวนี้ขึ้นมารัน แล้วก็เลือกไฟล์ แล้ว Open ขึ้นมา แต่ก่อนจะรันได้เราต้องล็อกอินเข้า Account ของโปรแกรมที่เราจะต้องการรันก่อน อย่างเช่นตัวนี้เป็น OpenERP เราต้องล็อกอินเข้าไปก่อน เมื่อเราล็อกอินเสร็จก็จะสามารถรันตัว test ระบบตัวนี้ได้ เราจะลองรัน test อันนี้ก็จะทำการรันไปเรื่อยๆ เครื่องข้างหลังก็ก็ทำการรันตามที่เราได้ทำ test ระบบมาไว้ ก็จะประมาณนี้